เรียกได้ว่าเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมสำหรับคอตัวเลขที่เฝ้าตามหาสำนักดังตอนนี้คงไม่มีสำนักไหนให้ดีและดังเท่ากับคุณพิธาที่ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องหรือเลขที่เขาซื้อก็เข้าเน้นๆมาหลายงวดแล้วนะครับย้อนกลับไปในงวด สิบหก พฤษภาคมเรามีการจัดการเลือกตั้งกันในวันที่ สิบสี่ สรุปผลในวันที่ สิบห้า กลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลคะแนนนำไปกว่าครึ่งจวบจนวันที่ สิบหก ก่อนบ่ายสี่โมงเล็กน้อยเลขท้ายสองตัวก็คล้อยออก เก้าเก้า ทำเอาขวัญใจคนที่ตามเลขเก้าดวงดีรับทรัพย์กันไปในงวดถัดมาแม้จะมีข่าวคราวทางการเมืองกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่เลขเก้าก็ยังโผล่เข้ามาอยู่ในผลรางวัลเลขท้ายสองตัวอยู่ดีและในงวด สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมารอบนี้พี่เขาไปโผล่ขอบคุณแฟนคลับที่ลำพูนแต่ก็นั่นแหละคุณนายกคนใหม่ก็ได้หยิบลอตเตอรี่เลขท้าย สามสิบ ที่ต่อมาในวันที่ สิบหก ก็ต้องพบว่ามันเข้าเต็มๆล่าสุดคุณพิธาเดินทางไปพบแฟนๆคอหวยเฮ้ยไม่ใช่พบประชาชนที่สมุทรสาครรอบนี้พี่เขาประกาศเองเลยว่าหวยจะออก สามเจ็ดหก ทำเอาแฟนคลับวุ่นหาเลขกันให้ควักต้องมาลุ้นกันว่าสำนักคุณพิธาในงวดนี้จะเข้าเน้นๆจังๆหรือไม่แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้สามเจ็ดหกอ่ะน่าจะเป็นเลขที่ดังที่สุดในงวดนี้แล้วล่ะครับมังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวัง